ชายผู้ยากจนถามพระพุทธเจ้าว่า เหตุใด ข้าพระองค์จึงยากจนยิ่งนัก พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า เธอไม่รู้จักการให้และวิธีให้ ดังนั้นชายผู้ยากจนจึงพูดต่อไปว่า ทั้งๆที่ข้าพระองค์ ไม่มีสิ่งใด ที่จะให้นี่นะ พระพุทธองค์ตรัสว่า เธอนั้น มีอยู่ไม่น้อยเลย ใบหน้าของเธอซึ่งสามารถให้รอยยิ้ม ความสดใส สดชื่น เบิกบาน ปากของเธอสามารถชื่นชมให้กำลังใจ หรือปลอบประโลม หัวใจของเธอ มันสามารถเปิดอกกับผู้อื่น ให้ความจริงใจ ใสบริสุทธิ์ ให้ความเมตตา ดวงตาของเธอที่สามารถมองดูคนอื่น ด้วยสายตาแห่งความหวังดีด้วยความโอบอ้อมอารี ร่างกายของเธอ ซึ่งสามารถใช้เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ฉะนั้น แท้จริงแล้วเธอมิได้ยากจนเลย ความยากจนในจิตใจ คือความยากจนอันแท้จริง ก็ขอให้ทุกท่านทุกคน ที่ได้รับฟัง จงประสบแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษา ธรรมรักษา วาสนาดี ลูกหลานกตัญญูทุกท่านทุกคน เจริญธรรม
มารพันมือถืออาวุธสุดพันลึกขี่ช้างศึกครีเมฆละ จะห้ามหันยกเสนาหกก้องฟ้ามาประจันไม้ฟาดฟันภักขวันให้บรรลัยจอมมุนีประทับระงับจิตนิ่งสนิทพระทัยมันมีหวั่นไหวอาศัยทานบารมีฤทธิไกรบันดาลให้พระทรงพบสยบมารขอเดชะชัยชนะ พุทธองค์บันดาลมงคลชัยให้ไพศาลเป็นยอดยิ่งมิ่งขวัญทุกวันวานแด่เราท่านทั่วทั่วทุกตัวตน อลวกะยักษ์ร้ายใจฉกาจไม้พิฆาตจอมุนีให้ปีปนตลอดคืนยันรุ่งมุ่งผจญทรงใช้ความอดทนสู้เหตุการณ์ขอเดชะชัยชนะ พุทธองค์บันดาลมงคลชัยให้ไพศาลเป็นยอดยิ่งมิ่งขวัญทุกวันวานแก่เราท่านทั่วทั่วทุกตัวตน ช้างตกมันหันใส ดุจไฟป่าร้องแปรนแปรนแล่น